ฮัลโหล baby baby ทำอะไร baby ทำอะไรเหรอ เขาคิดถึง baby อ่ะ baby กินข้าวเที่ยงยังเขากินแล้ว หืมกินป่นกบ พอดีผู้ปกครองที่อยู่ข้างโรงเรียนเขามาให้กินอ่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าคุณครูทำตัวน่ารัก baby เปิดกล้องหน่อย baby เขาอยากเห็นนะ baby อ่ะ baby เปิดกล้องหน่อยแล้วเขาจะแจกความสดใสให้ baby baby จะได้มีแรงทำงาน เปิดกล้องเปิดกล้อง baby คิดถึงเราไหม พอ baby เขาเขินอ่ะเขาเห็นหน้า baby แล้ว เขาใจเต้นแรงอ่ะหุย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 ตุบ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 เลย เย็นนี้เจอกันนะ baby อีกไม่กี่ชั่วโมงมันก็จะเลิกเรียนแล้วเดี๋ยวเราจะได้เจอกันเลย